พี่น้องขาวดำนอกจากจะยุ่งกับ player ของสมาคมแล้ว ยังจะไปยุ่งกับผู้ได้รับการคัดเลือกที่เป็นเด็กมัธยมอีกเนี่ยนะ ไม่คิดว่าตะกาพวกนั้นมันป่วยหน่อยเหรอ
นักเรียนคิมแทยองขอบใจนะที่ติดต่อมา นายพอจะเดาได้ไหมว่า ใครคือเบื้องหลังการโจมตีในครั้งนี้
ฮะ ไม่ครับ ผมไม่ทราบเลย
เป็นไปได้ไหมว่ารายชื่อผู้เข้าร่วมรั่วไหลไป สงสัยฉันต้องขอกำลังเสริมจากแผนกอื่นแล้ว
ถ้าฉันเอ่ยชื่อแทซานกรุ๊ปตอนนี้ไปแล้วก็อย่าว่าแต่เขาจะไปจัดการให้เลย จะมีแต่สร้างปัญหาให้ฉันเองเนี่ยแหละ และตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็ไม่ใช่แทซานกรุ๊ป ความสามารถทางกายภาพไม่เพียงพอ เนื่องจากใช้งานมากเกินไป จึงไม่สามารถใช้พลังกลืนกินเหยื่อได้ แต่คือสิ่งนี้ต่างหาก เนื่องจากใช้งานมากเกินไป จนทำให้ฉันใช้ skill ไม่ได้เนี่ยนะ มี skill แบบนี้ด้วยเหรอ หรือฉันควรเพิ่มขีดจำกัดของตัวเองดีนะ วิธีเพิ่มขีดจำกัดก็ เพิ่มระดับการปลุกพลังผ่านการล่ามอนสเตอร์ ต้องใช้ skill กลืนกินเหยื่อ เพิ่มระดับการปลุกพลังผ่านการกลืนกินผู้ปลุกพลัง ต้องใช้ skill กลืนกินเหยื่อ เออ ให้ตายเถอะ มีวิธีอื่นบ้างไหมเนี่ย ยินดีต้อนรับค่ะ ที่นี่คือ Black Hat ศูนย์ training ที่ดีที่สุดในเกาหลีใหม่ ฉันคือผู้แนะนำให้กับคุณยูราเองค่ะ มีอะไรให้ช่วย เอ๋
หา Black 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 Hat เหรอ เธอเคยบอกในโฆษณาใช่ไหมว่าที่แห่งนี้จะต้องมีทั้งเงิน ทักษะถึงจะลงทะเบียนได้นะ พี่อยากจะมา train ที่นี่จริงดิ
แล้วคิดว่าฉันมาที่นี่เพื่อ หา เด็กเหรอ นี่เด็กน้อยเที่ยงนี้ไม่ใช่ศูนย์ training ธรรมดานะจ๊ะ ผมขอลงทะเบียนสองคนครับ อ่าเอ๋
บัตร เอส วี ไอ พี
หา สิ่งนี้ก็น่าจะเพียงพอเอาไปลงทะเบียนใช่ไหมล่ะครับ นั่นนั่นหนึ่งในกิลด์ทั้งสี่บัตร เอส วี ไอ พี ของนักเล่นแร่แปรธาตุ
เทฮยอนได้เซ็นสัญญา เอส วี ไอ พี กับนักเล่นแร่แปรธาตุในตอนที่ แปด นะครับ
ทำไมเด็กคนนี้ถึง เขาเป็นตัวแทน player ระดับสูงหรือเปล่า หรือว่าของตัวเอง แต่ว่าถ้าเราปล่อยผ่านไป โดยไม่ได้ซักไซ้ข้อมูล ในภายหลังมันอาจจะเกิดปัญหาตามมาได้ ฉันจะเอายังไงดี
ฮ่าฮ่าฮ่าโฮโฮดูเหมือนว่ายูราจะเจอปัญหาอยู่ใช่ไหม
เอ๊ะเหอ
<laughs> นี่เจ้าเด็กน้อย ที่แห่งนี้ไม่ใช่ว่ามีเงินก็จะเข้าได้นะ
คุณสมาชิกชเว ชเวกังคังซอน เทรนเนอร์ rank B ไม่ใช่ player ชเวกังคังซอน นักปราบเด็กใหม่หนึ่งในสมาชิกของแบ็คแฮส skill ขยายกล้ามเนื้อ สัญลักษณ์เฉพาะ สร้างสมญายาของตัวเอง ชื่อชเวกังแข็งแกร่งที่สุด
หาชเวกังคังซอน ชื่อโคตรเท่เลยครับ เอายังไงดีพี่
ทำไมชื่อเขาถึงเป็นแบบนั้นนะ เป็นคนบ้าหรือเปล่าเนี่ย
อาชืบอาฮับยอดนี่นี่ นักปราบเด็กใหม่ชเวกังคังซอนฉันผู้นี้แหละ เฮ้ยทำบ้าอะไรวะนั่นน่ะ เจอชเวกังคังซอนจัดการละ
พวกหน้าใหม่น่าสงสารซะจริง
<laughs> ไม่ว่าใครผู้ไหนก็เอาชื่อฉันไปเรียก ถ้านายคิดจะกลับไปตอนนี้ฉันจะปล่อยนายไป
ชิพามอะไรอยู่ได้ ไอ้คนผอมแห้งแรงน้อย
เฮ้อว่าไงนะพพี่ครับ น้อยแกคิดว่าตัวเองแข็งแรงกว่าฉันล่ะ
ก็ถ้าไม่เชื่อมาลองดวลกันสักตั้งไหมล่ะ คนแพ้จะต้องชำระค่าสมาชิกเป็นเวลาหนึ่งปีเอาไหมล่ะ
โหมันท้า <laughs> ก็แค่เด็กไม่รู้หัวนอนปลายเท้า ก็ดีถ้าอย่างนั้น มาพิสูจน์กันเลยสิ
วู้ฮู้ฮู้เล่นมันเลย
เอามาเลยลูกพี่ลูกพี่อย่าปล่อยไปแน่ลูกพีู่เด็กเลิกของว้าวว้าวว้าว
เล่นมันเลยอ้าววู้ว้
อะอะไรนะ อาบิสเหรอ
นั่นคือโปรแกรมการฝึกฝนเสมือนจริง Virtual Buster
ฮะเวอร์ชันพอสเตอร์เหรอ
เวอร์ชั่นพอสเตอร์เป็นโปรแกรมเสมือนกับ Abyss ที่ให้รู้สึกเหมือนโลกแห่งความจริงมาก ที่วัดจากน้ำหนักที่ยกได้ และสามารถต่อสู้กับสิ่งมีชีวิต rank B เรียกได้ว่าเป็นการฝึกฝนเยี่ยงสงคราม ที่จะต้องบรรลุเป้าหมายให้ได้ในเวลาอันสั้น
จุดเด่นของศูนย์ training นี้คือสิ่งนี้แหละ นี่เป็นสาเหตุอีกหนึ่งอย่าง ที่คนใช้บริการเยอะ แต่ว่า คู่ต่อสู้ของชเวกังคังซอนเสียเปรียบแย่เลย
ว้าว ไอเด็กน้อยโง่เขลาเอ้ย คิดยังไงมาท้าฉันหา skill เสริมสร้างกล้ามเนื้อของฉันมันตาต่อตาฟันต่อฟันอยู่แล้ว แถมเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว เป็น skill ที่เรียกได้ว่าไม่มีข้อเสียในเวอร์ชั่นโปสเตอร์แห่งนี้ แถมน้ำหนักที่สามารถยกได้มันก็ต่างกัน ฝันไปเถอะที่จะมาเอาค่าต่อสมาชิกฟรีๆจากฉัน ฮะ ฮะ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คอยส์
ฮู้ ยังไงฉันก็ไม่ได้คิดจะมาฝึกแค่สามสิบวันแล้วก็ไปอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าเป็นเพราะน้ำหนักสูงสุดหรือเปล่าเลยรู้สึกว่าช่วยในการฝึกได้ดี
เราเชื่อมั่นในตัวพี่
เฮ้ยนายคือชเวกังคังซอนที่แข็งแกร่งที่สุดใช่ไหมนะ แต่จะว่าไปเหนื่อยหน่อยนะที่มาเดิมพันด้วย วิน ตอนนี้จ่ายเงินมาแล้วก็ใส่หัวไปซะ
ณ พื้นที่ทดสอบสมาคมเพลเยอร์
สวัสดีครับทุกท่าน นี่ก็นับเป็นวันที่ สามสิบ แล้ว หลังจากการประกาศเปลี่ยนกฎเกณฑ์การคัดเลือก player ในที่สุดก็ถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอย การทดสอบใบอนุญาต player สมาคม player ได้กล่าวว่าในการทดสอบครั้งนี้ เนื่องจากมีผู้เยาว์ที่ผ่านการแนะนำมาเข้าร่วม ผู้คนหลากหลายอายุทั่วทั้งประเทศ ได้กำลังทยอยกันเข้ามาที่ศูนย์การแข่งขันของสมาคมแล้วล่ะครับ โดยเฉพาะผู้ปลุกพลังที่ทุกคนตั้งตารอคอย ผู้ที่ไม่มีใครกล้าเข้ามาสู้ในระยะประชิด หมัดเหล็ก rank A ฮงจองอุก ผู้มี skill การต่อสู้อันยอดเยี่ยม ที่สามารถชนะ rank S ได้อย่างง่ายดาย ครูอิส rank A อีกิซาน ผู้ที่ไหนปูซานไม่สามารถเทียบเขาได้ ทันเดอร์ Rank S ซินยุนบอก และผู้ที่มีข่าวลือหนาหูว่า เธอคือผู้ทำคะแนนสูงสุดในบรรดาผู้ทดสอบทั้งหมด ดาวรุ่งผู้มีอนาคตเทียบเท่านักบุญ Rank S อิมอายอง และยังมีคนอื่นๆ คาดว่าจะมีผู้ที่มีความสามารถมากมายมาเข้าร่วมในการแข่งขันในครั้งนี้ <sighs> ไกลอย่างไกลเลย ถ้าไปรายงานตัวไม่ทันได้โดนไล่ออกแน่
นักข่าวคนใหม่ของ เอส วาย Ecodemy นักข่าวคิม skill การพิมพ์ดีด E งานสัมภาษณ์และถ่ายทำผู้เข้าร่วมการทดสอบ player ผู้เล่น
อย่าว่าแต่สัมภาษณ์ player เลย ถ่ายให้ได้สักรูปก่อน และงี้อย่างเราสุดท้ายก็ไม่ได้เรื่องสินะ ชีวิตฉันจบเห่แน่
อะไรล่ะเนี่ย
เอ๋
ทำไมคนเยอะอย่างนี้ล่ะ เยอะขนาดนี้ผู้เข้าร่วมจะเข้าไปได้ยังไงวะเนี่ย
ฮะพวกเขาร่วมเหรอ
แค่นี้ก็ รำคาญจะแย่แล้ว ผู้เข้าร่วมการทดสอบ player คิมแทยอง rank สี่
นี่คุณช่วยให้สัมภาษณ์หน่อยจะได้ไหมคะ
เหอ